จ๊ะเอ๋
<laughs> จ๊ะเอ๋ เฮ็ดเป็นยิ้มได้ไหม หยังคอนเทนต์ คอนเทนต์ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
เออ ข้าวงามอยู่บ่แม่ ปีนี้เป็นไง
งาม
จะได้หลายอยู่บ่แม่
ได้หลาย
โอ้ จะได้ลูกไผ่ใหม่อยู่บ่นี่
บ่หัวน่ะ ลูกไผ่ข้ามแต่ว่าเอา
<laughs> โอ้ย ข้าวย่าเด้อ ผู้ใดอยากเป็นลูกไผ่ย่าเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อบาด ย่าเด้อนี่ นี่ครับ ครับ ข้าวปีนี้หมานข้าวคักข้าวแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แล้วครับ ตากกินบ่เบิดหรอกครับ ซ้ำสิกินนี่ <coughs> มาเบิ่งร้านตากข้าวเด้อพี่น้อง เป็นยาวอาลาดอาลาดมาพี่ละ อู้ ครับ บ่มีเวียกหยังเนาะ นกกูไทยเอาแต่ข้าวเนาะ นี่ครับ <laughs> ข้าวห่าหยังมางามแต่ปู๊ดมิดนี่คักอีหลี ดีใจอยู่บ่แม่ได้ข้าวหลาย ดีใจอยู่บ่
ตัว เดี๋ยว ได้หลายกูปีนน่ะข้าวกินบ่เบิดดอก
ซ้ำสิกิน กินบ่เบิดดอกแม่ว่าคันบ่ขายเอาไปขายครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ